ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผม Risaga Kojima นะครับ วันนี้ก็มาอยู่เกม Apex Legends นะ วันนี้ผมก็จะมาสอนในเรื่องของการทำ Easter egg เจ้าหุ่น ดัมมี่ที่สามารถ ยิงเราได้นะ ซึ่ง จะไปทำไงก็ไปดูกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นเนี่ยเราก็เริ่มมาที่โหมด FIRING RANGE นะครับ แล้วก็ Ready แล้วก็รอ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ให้เลือกตัวละครที่สามารถใช้ skill ขึ้นไปด้านบนได้ เช่น Pathfinder หรือ Loba หรือ Horizon ครับ ผมจะเล่นเป็น Horizon ละกันนะ ทีนี้ ให้ วิ่งไปยังห้องฝั่งซ้ายสุด ทีนี้ทิ้งปืนกับกระสุนให้หมดครับ คลิกขวาค้างแล้วก็คลิกขวา แล้วเราก็จะขึ้นไปบนนั้นนะครับ นี่ติ๊กไว้เลยอยู่ตรงนี้
Fancy a wee stroll this way.
ปึ๊บ
Pick me up's taking us to new heights, Newty.
จริงๆไม่ต้องติ๊กแบบผมก็ได้นะ แต่ทีนี้ให้เรากด control ค้าง ย่อตัวลง ก้มหน้า control ค้างไม่ต้องปล่อยนะครับ กด M เลือกตัวอื่นตัวอะไรก็ได้ ถ้าได้ยินเสียงแบบนี้คือสำเร็จ ทีนี้เรามาดูกันว่าดัมมี่จะสามารถขยับมายิงเราได้ไหม นี่ยิงแล้ว <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนกอกัน โอ้ย เนี่ยครับ มันจะใช้เป็น ปืนส่วนมากจะเป็น L Star นะ ที่ผมเห็น ถ้าเข้าใกล้มันจะเตะ มันจะถีบเราออกนะครับ ยิงแรงมาก ตาย <laughs> ไม่น่าเลย ก็เจ้าหุ่นดัมมี่เนี่ย แล้วมันจะยิงเราแบบเรื่อยๆนะครับ ไม่หยุดเลย ถึงแม้เราตายปุ๊บ มันก็ยังอยู่ นี่ครับ มันยังอยู่ คือ ไอ้เจ้าหุ่นเนี่ย เวลามันตายอ่ะ มันจะเกิดใหม่นะครับ ซึ่งแล้วเวลาผมไม่มั่นใจว่ากี่วิ แต่ว่าไม่นานนะ ต้องตายให้หมด3ตัวก่อนจะเกิดใหม่ เท่าที่เห็นอ่ะ ร้อยทั้งร้อยใช้ L Star หมดเลย ไม่ค่อยเห็นใช้ปืนเดินนะครับ อันนี้ลูกซองปะ Peacekeeper ถ้าเข้าใกล้มันจะเตะนะครับ นี่เตะ1ที เดี๋ยวผมลองฆ่า3ตัวนะ อีกตัวไม่รู้อยู่ตรงไหน
Marking our surroundings.
นู่นปะไม่ใช่ อยู่ตรงนี้ อ๋อ มันตาย3ตัวแล้วเหรอ อุ้ยแรงมาก ทีนี้มันตาย3ตัวแล้วใช่ไหมครับ มันจะเกิดใหม่ เรียบร้อยเกิดใหม่แล้ว คือมันก็จะเกิดใหม่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดเราฆ่า3ตัวแล้ว นี่เอียงซ้ายเอียงขวาหลบก็ได้ หลบง่ายกว่า ยืนนิ่งๆอะโดนเต็มๆ ก็สามารถ สู้ได้เรื่อยๆ ไม่จำกัดนะครับ ถ้าออกก็คือจะรีเซ็ตใหม่เลย ก็คือ เราก็ต้องทำแบบนี้ใหม่ คลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ ในคลิปต่อไป ถ้ามีอะไรแบบ น่าสนใจจะมาอัปเดตให้ฟังครับ โอเค บ๊ายบายครับผม